สงครามแรกของสามพี่น้องที่เปื้อนเลือดประชาชนจาก อี พี ที่แล้วหลังเล่าปี่กวนอูและเตียวหุยสาบานเป็นพี่น้องกันใต้ต้นดอกท้อทั้งสามก็ตั้งใจจะก่อกู้แผ่นดินที่กำลังแตกสลายให้กลับมาสงบสุขอีกครั้งแต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่รอเขาอยู่ข้างหน้าคือสงครามครั้งแรกในชีวิตสงครามที่ไม่ใช่กับกองทัพต่างชาติแต่เป็นกับประชาชนที่ลุกขึ้นสู้เพราะความสิ้นหวังกลุ่มที่โลกเรียกว่าโจรโพกผ้าเหลืองโดยผู้นำของพวกเขาชื่อจางเจียวชายที่เชื่อว่าตนได้รับบัญชาจากสวรรค์เขาประกาศคำสอนของเทพครองสวรรค์และปลุกคนทั้งแผ่นดินให้ลุกขึ้นโค่นราชวงศ์ฮั่นที่เสื่อมทรามโดยทุกคนได้สวมผ้าโพกหัวสีเหลืองซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังแต่เมื่อความหิวความโกรธและความแค้นได้รวมตัวกันจากความหวังก็กลายเป็นความบ้าคลั่งหมู่บ้านถูกเผาวัดวาอารามถูกปล้นเสียงเด็กร้องไห้ระงมเสียงผู้คนหนีตายดังทั่วทั้งเมืองจากการกู้แผ่นดินกลายเป็นการทำลายแผ่นดินเสียเองและนั่นก็คือจุดที่เล่าปี่และทั้งสองสหายตัดสินใจลุกขึ้นพวกเขาไม่ได้มีอำนาจไม่ได้มีกองทัพไม่ได้มีเงินทองมีเพียงหัวใจที่อยากปกป้องคนธรรมดาให้รอดพ้นจากไฟสงครามเตียวหุยตะโกนเสียงดังลั่นฟาดหอกจนศัตรูถอยกวนอูสะบัดน้าวเขียวแหวกแนวรบจนเลือดสาดกระเซ็นส่วนเล่าปี่แม้ไม่ใช่ขุนศึกผู้ยิ่งใหญ่แต่หัวใจของเขาเปี่ยมไปด้วยเมตตาเขานำชาวบ้านสู้แบบสุดกำลังเพื่อรักษาหมู่บ้านสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่เสียงดาบปะทะกันเสียงลมหวีดหวิวเสียงร้องของผู้คนที่เจ็บปวดคือเสียงของสงครามครั้งแรกที่พวกเขาได้ลิ้มรสสุดท้ายศึกจบลงเพราะหมู่บ้านที่มอดไหม้แต่ชื่อของสามพี่น้องได้เริ่มถูกพูดถึงจากชายสามคนในตลาดเก่าๆกลายเป็นนักรบผู้มีจิตใจภักดีและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของตำนานเพราะข้างหน้าพวกเขาจะต้องเผชิญศึกใหญ่ศึกของพันธมิตรแผ่นดินที่เต็มไปด้วยขุนศึกผู้หยิ่งผยองเตรียมพบกับตอนต่อไป อี พี ที่สาม กวนอูปะทะฮัวหยงศึกแห่งศักดิ์ศรีที่ดาบเดียวสามารถเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์จีนได้อย่าลืมกดติดตามไว้แล้วรอตอนต่อไปได้เลยครับ